สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่งานสปาไทยก้าวหน้า ภูมิปัญญาก้าวไกล กัญชงกัญชาไทยสร้างเศรษฐกิจครับภายในงานจะมีอะไรบ้างนะครับ พบกันได้ในรายการเลยครับ
วันนี้เราในนามของ First Cannabis นะครับ เอ่อเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นผู้ผลิตนะครับ ผลิตภัณฑ์สินค้ากัญชง กัญชานะครับ เพื่อมาใช้ในสปาครับ
อืมๆ
ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ครับ ก็จะแน่นอนก็คือจะทำมาช่วยเรื่องของผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ทำให้คลายเครียดด้วย
อา
แล้วก็หลับสบาย
อืมอืม
ครับเวลาใช้ร่วมร่วมกับร้านนวดหรือสปาเนี่ยก็จะทำให้มีความผ่อนคลายอารมณ์ดีมากขึ้นด้วยครับ
อืม อืม
เพราะมีส่วนผสมของกัญชาแล้วก็เทอร์ปีนด้วยครับ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของเราหลาย ๆ ตัวนะครับ หลาย ๆ สิบตัวตอนนี้ได้รับมาตรฐาน อย.แล้วนะครับ แล้วก็บางตัวก็อยู่ในส่วนของ
อืม
โอท็อป ด้วยนะครับ
อืมอือ
ถ้าพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์กัญชาที่เรามีในวันนี้ค่ะ มีในเรื่องของน้ำมันนวด มีในเรื่องของตัว body scrub ที่สามารถใช้เป็น salt scrub แช่ในอ่างแช่ตัว หรือแม้แต่ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Herbal Pad ของ Cannabis วิธีการใช้ง่ายมาก ลูกค้าสามารถอุ่นในไมโครเวฟค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ เช่นมีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หรือว่าที่หลัง
อื
อันนี้ก็คือเป็นตัว
อๆๆๆ
journey ทั้ง step
สเต็ปเลย
ที่ลูกค้าสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้เหมือนกัน
เออๆค่ะ
คือจริงๆในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนวด Essential Oil ที่เราใช้นะคะผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้รับเลขจดแจ้งเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ตัวของสปาที่เราให้บริการก็คือเป็นสปาในกลุ่มของผู้ผู้สถานประกอบการในกลุ่มของสปาเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม อืม
ก็จะมีผลิตภัณฑ์กัญชาที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ
อือฮึ
ก็จะมีตั้งแต่ เอ่อ face sheet mask ที่สามารถแมสหน้าค่ะ
อื ม
ช่วยลดภาวะอักเสบอะค่ะ ก็คือช่วยพวกผื่นแดง สิวอะไรที่เกิดจากภาวะอักเสบบนใบหน้าเรา เราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้
อืม
และลดภาวะอักเสืบได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ ม อืมครับ
มันจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็มันจะช่วยลดภาวะอักเสบทั้งหมด
อืม อืม
ในบนผิวหนังเราหรือบนร่างกายเราอะค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เราจะเห็นผลได้ดีมากเลย ยิ่งถ้าเราเป็นสิวหรือมีภาวะอักเสบบนใบหน้า
อืม อืม
และเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์เป็น face mask เนี่ย
อ๋ออ๋อ
สิวเราจะหายเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ของเรานะคะเป็นโรงงานรับผลิตนะคะ ก็จะมีอ่าเครื่องสำอางเวชสำอางนะคะซึ่งของเราเนี่ยจดแจ้งอย.ผ่านให้ลูกค้าสามารถนำไปจำหน่ายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืม
ค่ะ ตัวเนี้ยค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะคลายเครียดอะไรต่างๆนะคะ
อืม อืมอืมอ่า
สารสำคัญในตัวของกัญชาเนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบได้ดีมากนะคะ
อืมคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าภายในงานนี้นะครับก็มีการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงนะครับที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับต้องบอกว่าได้รับรองมาตรฐานจากอย.เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงการใช้ในร้านนวดร้านสปาต่างๆก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็เพื่ออ่าเป็นการให้ผู้บริโภคนะครับได้รับการบริการที่ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนและพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ